ขอเป็นตัวแทนเยาวชนนะครับ ที่จะขอพูดว่า ต่อไปนี้พวกเราก็จะเป็นพลังรุ่นใหม่ ที่จะ ผลักดันและทำให้ประเทศไทย ได้พัฒนาขึ้นและก็มีความสุข เพราะพระองค์ก็ทรงเหนื่อยมามากพอแล้ว สุดท้ายผมก็อยากบอกว่า ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
อยากจะบอกว่าหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมากที่หนูได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วหนูก็ขอบคุณที่ในหลวงทรงรักพวกเรามาก และหนูก็รักในหลวงมากเช่นกันค่ะ
อยากจะพัฒนาประเทศไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขออยากจะบอกพ่อหลวงว่า ให้สบายใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยเด็กไทยออกมาร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีขึ้นแล้วครับผม
หนูรักในหลวงมากๆเลยค่ะ แล้วก็โชคดีที่เกิดเป็นคนไทยขอบคุณในหลวงมากๆ ที่ทำเพื่อพวกเราทุกคน แล้วก็สัญญาว่าจะเดินตามรอยท่านนะคะทำเพื่อประชาชนทุกคน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยสัญญาค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณท่านมากที่รักที่เป็นห่วงประชากรไทยมาโดยตลอดครับ
ท่านสามารถทำอะไรในหลาย ๆ อย่างที่คนเราคิดไม่ได้ ทั้งในเรื่องของฝนหลวงไม่เคยใครเคยคิดได้ไหมก็มีท่านคนเดียวที่คิดได้ ท่านทรงประชวรท่านก็ยังทรงงาน เพราะฉะนั้น ความดีตรงนี้ค่ะก็คือจะเอามาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองกล้าทำความดีต่อไปกล้าที่จะส่งต่อความดีต่อไป เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศชาติค่ะ
ทุกอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวทำเนี่ยทำเพื่อประชาชนทั้งสิ้นทำโดยไม่หวังผลตอบแทนทำทุกอย่างเพื่อประชาชน ก็ท่านจะอยู่สบายๆในวังเนี่ยท่านก็ทำได้แต่ ท่านไม่ทำท่านรักประชาชนผมก็รู้สึกขอบคุณครับทรงพระเจริญ
พ่อเหนื่อยมามากแล้วนะคะกว่า 84 พรรษาที่พระองค์ทำเพื่อคนไทยมา แล้ววันนี้ค่ะกว่า 60 ล้านคนไทยด้วยรวมหัวใจเดียวกัน วันนี้อยากให้พ่อได้พักบ้าง เราทั้งหลายคนไทยอยากทำดีให้พ่อดู อยากเอาทองหลังพระที่ทุกคนไม่อยากจะปิดกัน วันนี้เราต้องหันหลังพระนั้นมา แล้วคนไทยทั้งหลายจะช่วยกันปิดทองหลังพระให้งามบริบูรณ์ค่ะ